ทีนี้ย้อนกลับไปดูนิดนึง จะเข้ารายละเอียดว่าการที่มะตันอัจรุมียะห์มุศอนนิฟผู้แต่งหนังสือ ผู้ประพันธ์หนังสือมุอัลลิฟ ผู้ประพันธ์หนังสือมะตันอัจรุมียะห์บอกว่า ถ้าเราดูในมะตันอัจรุมียะห์เลยนะ วะอักซามุฮูอิสมุนวะฟิอลุนวะฮารฟุนจาอาลิมะนัน มุศอนนิฟเนี่ยในต้นฉบับเดิม ก่อนที่จะมีหนังสือหนังสือนี้จะทำการขยายนะ สำนวนมันจะเป็นจะเป็นอย่างนี้ว่าอักซามูหมายถึงอักซามุลกะลาม ประเภทของกะลามนั้นน่ะ อิสมุน วะฟิอลุนวะฮารฟุน คืออิเซมฟิอีนฮารัฟ ซึ่ง นะ ผู้แต่งหนังสือกะวากิบเล่มนี้เนี่ย เขาไม่เห็นด้วยจะใช้สำนวนเนี่ย นะเขาบอกว่า เขาจึงเปลี่ยนสำนวนเลย สำนวนก็คืออยู่ในหนังสือสำนวนว่าไง แบลองอ่านสิ ก่อนก่อนกอลุนมุฟรดุน เขากล่าวว่าวัลกะลิมะตู กะลิมะตูคือคำเดียวๆไม่ได้พูดถึงกะลามแล้วนะพูดถึงคำเดียวๆกอลุนมุฟรดุนคือคำโดดๆคำเดียวโดดๆวะฮิยะได้แก่อิสมุน หาเจอไหม คืออิเซมฟิอินฮารัฟจาอาลิมะนัน พูดง่ายๆว่าอิเซมฟิอินฮารัฟเนี่ยเขาไม่ได้ทำเป็นประเภทของกะลาม แต่เขาทำเป็นประเภทของกะลีมะ นี่เขาแย้ง แต่เขาไม่ได้เขาเขาไม่ได้บอกว่าผิดเลยสักทีเดียวนะอันนี้คือความคิดเห็นของเขาต้องเข้าใจว่าคนอาหรับเนี่ยเวลาเขามีคำถามเนี่ยเขาจะพูดขึ้นมาเลย เขาจะบอกขึ้นมาเลย นะ พูดง่ายๆเขาไม่ได้มีตาซบว่าครูเนี่ยจะต้องถูกทุกเรื่อง นะตรงไหนที่ว่าเขาคิดว่า มันมันไม่ถูกต้องแล้วเขาก็มีเหตุผลของเขา เขาก็จะบอกว่าของเขาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ด้วยเหตุนี้เองมัซฮับในอิสลามเนี่ยไม่ในฟิกหรือในไหนในเรื่องไหนก็แล้วแต่ ไม่ได้มีมัซฮับเดียว นะ มัซฮับแรกอบูฮานิฟะห์ อิหม่ามมาลิกีเรียนกับอบูฮานิฟะห์ แต่หลากหลายเรื่อง เขาก็ไม่ได้ตาม นะ เขาก็มีความคิดเห็นต่าง ถามว่ามีปัญหาอะไรไหมไม่ได้มีไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย นะแต่แต่ถามว่ามีทะเลาะกันไหมสานุศิษย์กับสานุศิษย์มีทะเลาะกันอ่า พวกอะฮ์นาฟกับมาลิกียะห์คำว่ามาลิกียะห์แปลว่าสานุศิษย์ของอิหม่ามมาลิกีเรียกมาลิกียะห์นะ สานุศิษย์ของอบูฮานีฟะห์เรียกว่าอะฮ์นาฟหรือว่าฮานาฟียะห์ อะฮ์นาฟเนี่ย อ่าก็จะมีการขัดแย้งกันเหมือนกันในในบางสมัยนะ นะ ท่านอิหม่ามชาฟีอีรอฮิมุลลอฮ์ก็เหมือนกันก็เป็นสานุศิษย์ของอิหม่ามมาลิกีก็ขัดมีความคิดแตกต่างกับอิหม่ามมาลิกีแต่เขาก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้ขัดแย้งกัน นะ คนที่ตามอิหม่ามชาฟีอีเรียกว่าอะไรนะอย่างเราอ่ะพวกเราอ่ะ เขาเรียกชาฟีอียะห์ ชาฟีอียะห์ นะท่านอิหม่ามอะห์มัดก็เป็นเป็นเป็นลูกศิษย์ของอิหม่ามชาฟีอี นะ คนที่ตาม อิหม่ามอะห์มัดอิบนุลฮัมบันเนี่ย เขาจะเรียกว่าฮานาบิละ นะฮานาบิละ นะ เขามีความคิดแตกต่างกัน เช่นเดียวกันนะ
เขาเรียกว่ายานะ
ฮะ ยานิสบะ
ยานิสมาไตแลนด์ไตแลนดี
อ่าไทยแลนดียะไทยแลนดี นะ เอาละ กลับมาดูตรงนี้ ทีนี้เขาเขา เหตุผลของเขาอะไรล่ะที่ว่ามีความคิดเห็นแย้งแตกต่างจาก มุซอนนิฟของมาตันอัจรุมียะห์เนี่ยไปดูเหตุผลกันนะ หาหาตรงนี้เจอไหม วะกอดอัดดะลัลมุซอนนิฟู เจอไหม หลังจากจาอาลิมะนันดูใน ชะเราะห์ จาอาลิมะนัน กอยดะบิฮิลฮารฟุ ลิคราจิฮุรูฟิตตะฮัจญี ฟะไลซะ กุลวาฮิดินมินฮากะลิมะตันลิอาดะมีดิลาละติฮิอะลามะนัน แล้วก็มาตรงนี้ วะกอดอัดดะลัลมุซันนิฟูเจอไหม นะ วะกอดอัดดะลัลมุซันนิฟูอันอิบาเราะติอัศลิฮิ มุซันนิฟหมายถึง มุซันนิฟหนังสือกาวากิบนะ เขาได้อัดดะละเขาได้แปลงสำนวนเขาได้เปลี่ยนสำนวน อันอิบารอติอัสลีจากสำนวนเดิมที่บอกว่าวะอักซามูฮูหมายถึงอักซามุลกะลาม ประเภทของกะลามแบ่งเป็นอิเซมแบ่งเป็นฟีนแบ่งเป็นฮารัฟไม่เขาไม่เอาเขาเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนนี้ว่าไงก็ไปดูฟะจะอะลัสซะลาซะตะมุซันนิฟหนังสือกาวากิบเนี่ยเขาได้เปลี่ยนเอาสามอัสซะลาซะตะอักซามันเอาสามประเภทเนี่ยเป็นประเภทของลิลกะลิมะเป็นประเภทของกะลิมะ ไม่ทำเป็นประเภทของกะลาม คือเขาไม่เห็นด้วยที่บอกว่ากะลามเนี่ยประเภทของมันก็มีประเภทของอิเซมประเภทของฟีอินประเภทของฮารัฟ เพราะมัน มันไม่ตะซาวุร มันนึกไม่ออกว่ากะลามเนี่ยเป็นประเภทของ อิเซมยังไง กะลามเนี่ยเป็นประโยคใช่ไหม อ่า เพราะประโยคบางประโยคเนี่ย มันอาจจะมีอีเซม กับอีเซม แต่บางบางประโยคมันก็มีฟีอิน แล้วก็อีเซม และบางประโยคมันก็มีฮารัฟด้วย เพราะฉะนั้น มันเอ่อคือเขาไม่ตะซาวุร นะเขาไม่อินน่ะเขาไม่อินกับตรงนี้ ลาลิลกะลามเขาไม่ทำเป็นประเภทของกะลาม ลิอันนะฮูลายะซิฮุญะละฮะอักซามันละฮูเพราะว่า ไม่ซอหมายถึงไม่ถูกต้องในความคิดของเขาอะนะ ไม่ถูกต้องอักซามันละฮูการที่ทำทั้งสามประเภทเนี่ยเป็นประเภทของกะลาม นะ เขาจึงทำไปเป็นประเภทของกะลิมะมันจะอินกว่า กะลิมะนั้นแบ่งออกเป็นอิเซม นะแบ่งบอกเป็นฟีอินแบ่งออกเป็นฮารัฟ คำเหมือนกับเขากำลังบอกว่าคำเนี่ยมีสามประเภทมีประเภทคำนามประเภทกริยาประเภทคำบุพบท ทำไมเขาไม่เห็นด้วย ลีอันนัตตักซีมเพราะการแบ่งประเภทการแบ่งเป็นประเภทเนี่ย อิมมากิสมะตุลกุลลียีอิลาจุซอียาติฮี บางทีเป็นการแบ่งภาพรวม ไปเป็นหน่วยย่อยต่างๆแบ่งภาพรวมไปเป็นหน่วยย่อยต่างๆที่เป็นองค์ประกอบมาพูดง่ายๆ การแบ่งสมมติว่า แบ่งเสาเนี่ยเสาต้นเนี่ย ถ้าเราจะกิสมะเราจะตักซีมอะนะ จะแบ่งจะแบ่ง จะถอดออกมาจะถอดชิ้นส่วนออกมาเนี่ย นะ จะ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 ถอดชิ้นส่วนออกมาเนี่ย ก็คือภาพรวมเดิมมันเป็นเสาอยู่ใช่ป่ะ ยุซอียัตก็คือส่วนต่างๆของมันที่ประกอบเป็นเสาก็แบ่งออกเป็นอะไรนะทรายใช่ไหมน้ำใช่ไหมปูนใช่ไหมหินใช่ไหมเหล็กที่อยู่ด้านใน นะ บิอันนะบิอันกานัตมาฮิยะตุลมักซูมี เพราะว่าแก่นแท้ของสิ่งที่ถูกแบ่งเนี่ย แก่นแท้ของสิ่งที่ถูกแบ่งเราเรา เราลองมโนภาพเป็นเสาอะนะเสาเนี่ยกำลังจะถูกแบ่งนะ เพราะแก่นแท้ของสิ่งที่ถูกแบ่งเนี่ยก็ตูจัดมินจามีอักซามิฮีบางทีมันก็มีอยู่ใน ทุกๆส่วนที่ประกอบกันน่ะ นะทุกๆส่วนที่ประกอบกัน นะ
เสามาทุบตีหินก็จะมีทรายอยู่ มาแรกที่
อ่า
เราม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 าทุบตีก็จะมีทรายมีหิน
อ่าใช่อ่ามีทรายมีหินมีปูน วะกอตูจะดูมินบะดิฮา บางทีมันก็มีอยู่แค่เพียงในบางส่วนเท่านั้น บางทีเนี่ย นะแก่นแท้ของแก่นแท้ของสิ่งที่ถูกแบ่งเนี่ยมันมีอยู่ในเพียงบางส่วนเท่านั้น แก่นแท้ของเสา บางทีมันมีอยู่ในบางส่วนเท่านั้น
ที่ทรายไม่
นึกภาพออกไหม
ทรายไม่เห็นอะปูนอะไรเงี้ย เขาก็จะอะไร
นะอ่ะเดี๋ยวดูดูดูก่อนฟะยะซิฮุอิตลากุอิสมิลมักซูมดังนั้น สามารถที่จะ สามารถที่จะใช้ นะสามารถที่จะเรียก ชื่อของสิ่งที่ถูกแบ่งเนี่ย อะลากุลลิวาฮิดินมินอักซามิฮิกับทุกๆส่วน ที่ไปประกอบมันมันขึ้นมา สามารถที่จะใช้ นะนำไปใช้เรียกกับทุกๆส่วนที่ประกอบกันขึ้นมา เสาก็คือปูนเสาก็คือหินเสาก็คือ ทรายเสาก็คือหลัก บิอัยยะจอะลากุลกิสมินมินฮามุบตะดะอุนมุขบารัน บิอัยยะจอะลา กุลกิสมินมินฮามุบตะดะอันมุขบารันอันฮูบิลมักซูม กล่าวคือสามารถที่จะบอกได้ว่าทุกๆส่วนที่ประกอบกันขึ้นมาเนี่ยสามารถที่จะมาตั้ง มาเอามาตั้งเป็นประธานสร้างประโยคใหม่ เอามาตั้งเป็นประธานเอามาตั้งเอามาตั้งต้น สร้างเป็นประโยคที่ สร้างเป็นประโยคที่ขยายความออกไป นะ ให้มักซูมให้สิ่งที่ถูกแบ่งเนี่ยเกิดความเข้าใจ กะเกาลิกาตัวอย่างเช่น อัลอิสมุกะลิมะตุน วัลฟิอลุกะลิมะตุนวัลฮารฟุกะลิมะตุนเช่น เราสามารถบอกส่วนประกอบต่างๆได้ว่าอิเซมนั่นคือกะลิมะ ฟีอีนั่นคือกะลิมะ ฮารฟนั่นคือกะลิมะ ทรายนั่นคือเสา เหล็กนั่นคือเสา นะอันนี้คือการแบ่งภาพรวมออกเป็นส่วนประกอบ นะของสิ่งสิ่งหนึ่ง วะอัมมากิสมะตุลกุลลิอิลาอัจซาอิฮิ วะ วะอิมมานะ บางทีการการแบ่งเนี่ยเป็นการแบ่งอะไรนะเป็นการแบ่ง การเป็นการแบ่งสิ่งที่มันรวบยอดทั้งหมดอัลกุลเนี่ยสิ่งที่มันรวบยอดทั้งหมดอิลาอัจซาอิฮีไปเป็นส่วนส่วน การแบ่งนะ บิอันกานัตมาฮิยะตุลมักซูมีลาตูจดุอิลลาบิวูจูดิจามีอักซามิฮิมัน โดย บาตัวเนี้ยบาตัสวีตก็คือเขาจะให้ อธิบายให้เห็นภาพว่ามันเป็นยังไงล่ะ แบ่ง ส่วนทั้งหมดที่มันรวบยอดขึ้นมาเนี่ยออกเป็น ออกเป็นชิ้นส่วนต่างๆเนี่ย โดยการที่แก่นแท้ของสิ่งที่จะถูกแบ่งเนี่ยแก่แก่นแท้ของสิ่งที่จะถูกแบ่งเนี่ยนะลาตูจดุมันไม่มี มันไม่สามารถที่จะมีขึ้นมาได้อิลลาบิวูจูดิจามีอักซามีมาอันเว้นแต่มันจะต้องมีส่วนประกอบต่างๆทั้งหมดทุกส่วนขึ้นมาพร้อมกัน นะฟะลายะซิฮุฟีฮิอิตลากุอิสมิลมักซูมิอะลากุลลิวาฮิดินมินอักซามิฮิ ดังนั้นจึงไม่สามารถ จึงไม่สามารถ นะจึงไม่สามารถเรียกชื่อของสิ่งที่ถูกแบ่ง กับทุกๆส่วน ที่เป็นองค์ประกอบของมัน ว่าแปลว่าเป็นสิ่งนั้น ว่าเป็นสิ่งที่ถูกแบ่ง ไปดูตัวอย่างกะเกาลีฮี นะอย่างเช่นคำพูดของชายคนหนึ่ง ที่บอกว่าสกันจบินสกันจบินเนี่ย เป็นเครื่องดื่มโบราณของชาวอิหร่านของชาวเปอร์เซีย ที่เขาจะเสิร์ฟพร้อมกับผักกาดขาวเป็นเครื่องดื่มนะจะเสิร์ฟพร้อมกับผักกาดขาว เสิร์ฟต้อนรับแขก ที่มาไกลนะเขาก็จะเสิร์ฟพวกนี้แหละเป็นการให้เกียรตินะ อ่าเรียกว่าสกันจบิน เป็นเครื่องดื่มประเภทซุป นะ อย่างเช่นเราบอกว่าสกันจบินเนี่ยอาซาลุน คือน้ำผึ้ง วะคอลลุน คอลลุนเนี่ยคือน้ำส้มสายชู วะมาอุนคือน้ำ นะ คือน้ำ ฟะอินนะฮูลายะซิฮุอัยยุกอละดังนั้นไม่สามารถบอกได้ว่าอัลอาซาลูสกันจบิน ว่าน้ำผึ้งเท่านั้นที่เป็นสกันจบิน วัลมาอูสกันจบีนุน นะ น้ำเท่านั้นที่เป็นสกันจบิน เราไม่สามารถบอกได้แต่ไอ้ส่วนประกอบต่างๆแล้วเนี่ยมันรวมกันแล้วอ่ะมันรวมกันเป็นสกันจบิน เป็นน้ำซุปเป็นเครื่องดื่ม นะ ลิอันนะมาฮิยตัสลิอันนะมาฮิยตัสสกันจบีนเพราะว่าแก่นแท้ของสกันจบีนน่ะ พูดง่ายๆแก่นแท้ของน้ำซุปเนี่ย ลาตะกูมูมันไม่สามารถมีอยู่ได้อิลลาบิสลาซะติมาอันเว้นแต่มันจะต้องอาศัย ทั้งสามส่วนในเวลาเดียวกัน ทั้งสามส่วนในเวลาพร้อมกัน มันถึงจะเป็นสกันจบีนไม่ใช่น้ำผึ้งอย่างเดียว ไม่ใช่ น้ำส้มสายชูอย่างเดียว ไม่ใช่อะไรนะ ไม่ใช่น้ำอย่างเดียว นะเช่นเดียวที่เขาที่เขาแย้งนี้เขาจะบอกว่า ทำไมถึงบอกว่ากะลามเนี่ยแบ่งออกเป็นสามประเภทถ้าบอกว่ากะลามแบ่งออกเป็นสามประเภทอิเซมฟีนฮารัฟเนี่ย แสดงว่าอิเซมตัวเดียวก็ต้องบอกว่าเป็นกะลามได้ คำคำเดียวอิเซมคำเดียวเป็นกะลามได้ ฟีนคำเดียวเป็นกะลามได้เหมือนกับเราเปรียบเทียบกับสกันจบีนน่ะน้ำซุปอะนะ นะถ้าน้ำซุปเราก็คือ มีหอมใช่ไหมมีน้ำ แล้วก็มีอะไรอีกมีเนื้อ เนื้ออย่างเดียวเป็นน้ำซุปได้ไหมไม่ได้ นะ น้ำน้ำอย่างเดียวก็เป็นน้ำซุปไม่ได้ หอมอย่างเดียวก็เป็นน้ำซุปไม่ได้มันจะต้องรวมกันเพราะฉะนั้นไม่เราเราเราเอาเราจัดประเภทใหม่ นะหอม น้ำซุปแล้วก็อะไรนะ ไม่เป็นประเภทแต่เป็นองค์ประกอบของอะไรนะ ไปเป็นองค์ประกอบของ ของซุป ฟีน อิเซมฟีนฮารับไม่ได้เป็นอะไรนะประเภทของ ไม่ได้เป็นประเภทของกะลาม แต่เป็นประเภทของกะลิมะเป็นประเภทของคำ เพราะอิเซม อิเซมตัวเดียวสามารถบอกเป็นกะลิมะได้ฟีนคำเดียวสามารถบอกแบ่งออกเป็นกะลิมะได้
ก็เป็นประโยคที่ยาวกว่า
ใช่กะลามเนี่ยมันจะต้องครอบคลุมกว่าด้วยเหตุนี้แหละเขาจึงเห็นอะไรนะเห็นแย้งเพราะฉะนั้นเวลา อันเนี้ยโดยรวมแล้วนะสิ่งที่จะบ่งบอกก็คือว่าการคัดค้านเนี่ยการการโต้แย้งกันเนี่ย บางทีโต้แย้งกันไปโต้แย้งกันมามันไม่ได้เป็นการ แสวงหาความจริงนะ ไม่ได้เป็นการแสวงหาความถูกต้อง พอเถียงไปเถียงมาสุดท้ายคือต้องการเอาชนะลองสังเกตดูให้ดีกันแล้วกัน นะ คือไม่ได้เอาเอาเอาอะไรนะเหตุผลที่แท้จริงเหตุผลที่ถูกต้อง มาตั้งเป็นตัวตั้ง เหมือนกับมุซอนนิฟเนี่ยเขาเขาพยายามแสดงเหตุผลนะ นะเอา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 พอสังเขปนะมันยังมีรายละเอียดอีกมากว่าทำไมเขาเห็นเห็นแย้งในเรื่องนี้ นะ